การ backup ข้อมูล Google ของมหาวิทยาลัย @pkru ac th จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถ sync ข้อมูลทั้งหมดที่ผู้ใช้งานมีใน Google Drive ลงบนคอมพิวเตอร์ การติดตั้งโปรแกรม Google Backup and Sync สามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.google.com/drive/download คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด Drive for Desktop และติดตั้ง Sign in เข้าสู่ระบบ คลิกที่ไอคอน Google Backup and Sync ที่แถบเมนูของ Windows คลิกที่ตั้งค่า เลือก Preference เลือก Google Drive ที่แถบด้านซ้ายของหน้าต่าง คลิก Mirror File เลือกโฟลเดอร์ที่คุณต้องการสำรองข้อมูล คลิก Confirm Location คลิก Save เลือก Add Folder คลิก Select Folder เลือก Sync with Google Drive คลิก Done คลิก Save และหากต้องการหยุดซิงค์ข้อมูลกับ Google Drive คลิก Google Backup and Sync ที่แถบเมนูของ Windows เลือก Preference เลือกปุ่มตั้งค่า คลิก Disconnect Account จะเสร็จสิ้นการซิงค์ข้อมูลกับ Google Drive